การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โรงเรียนนาดีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ การประกันคุณภาพการศึกษา เป็นกระบวนการวางแผนและกระบวนการจัดการเรียนรู้ของผู้รับผิดชอบ การจัดการศึกษาที่จะรับประกันให้สังคมเชื่อมั่นว่าจะพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ครบถ้วนตามมาตรฐานคุณภาพที่ระบุไว้ในหลักสูตร และตรงความมุ่งหวังของสังคม เนื่องจากพ่อแม่มีสิทธิเรียกร้องให้สถาบันการศึกษา และหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษา จัดการศึกษาให้แก่ลูกอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อให้ลูกมีความรู้ ความสามารถ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะต่างๆ ได้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ตอบสนองต่อความต้องการ ความสนใจ และความถนัดที่แตกต่างกัน และที่สำคัญคือ ทุกคนมีคุณสมบัติครบถ้วนตามมาตรฐานคุณภาพที่สังคมต้องการ โรงเรียนนาดีวิทยา ดำเนินการตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบด้วย หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สาม การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สี่ การประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ห้า การติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษา หก การจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด เจ็ด การพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา สาม มาตรฐานได้แก่ มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหารจัดการ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินการโดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนร่วมกับการนิเทศภายใน โรงเรียนนาดีวิทยา จังหวัดสุรินทร์ ดำเนินการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้กำหนดการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา จุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ยุทธศาสตร์ชาติ ความต้องการของนักเรียนและชุมชน รวมทั้งอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน บริบทของสถานศึกษา และประเด็นพิจารณาเพื่อกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน มีการกำหนดค่าเป้าหมายทุกมาตรฐานการศึกษา และจัดทำประกาศค่าเป้าหมาย โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้รับทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย โรงเรียนดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
นะครับ อันนี้คือกฎหมายว่าไว้อย่างนี้
ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากร
นะครับอันนี้คือเรื่องการเรียนเรื่องที่สอง
ตัวแทนนักเรียน ตัวแทนผู้ปกครอง ตัวแทนหน่วยงานในชุมชนประชุม
ที่อยากย้ำเพิ่มเติมกับนักเรียนทุกคนและก็ฝากท่านผู้ปกครอง
ร่วมกันวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา
ในการช่วยกันดูแลก็คือเรื่อง
หรือ SWOT Analysis
ระเบียบวินัย
กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา
พฤติกรรมของนักเรียนอย่างที่ผมได้นำเรียนไปครับว่า
กำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน
เมื่อนักเรียนโตขึ้น
เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา
ความคิดเป็นของตัวเอง
จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา
เริ่มจะมีมากขึ้น กลุ่มเพื่อนที่หลากหลายที่แตกต่าง
ระยะปานกลาง พิจารณาโครงการและกิจกรรม เพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ของสถานศึกษา ร่วมกันกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของโครงการและกิจกรรม จัดทำกรอบงบประมาณรายจ่ายล่วงหน้าระยะปานกลาง โดยได้รับความเห็นชอบแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะทำงานมีการกำกับติดตามการดำเนินงานของแต่ละโครงการ จัดทำแผนบริหารงบประมาณตามไตรมาสของปีงบประมาณ และมีการกำกับติดตามผู้ดูแลรับผิดชอบกิจกรรม โครงการ และรายงานผลการดำเนินโครงการ และการใช้จ่ายงบประมาณ การดำเนินงานของแต่ละกิจกรรม โครงการ ได้นำการบริหารจัดการด้วยกระบวนการ ไรซ์ โมเดล ประกอบด้วย ร่วมรับผิดชอบหน้าที่ ใช้เทคโนโลยีในการทำงาน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ มุ่งไปสู่การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ มาขับเคลื่อนการดำเนินงานทุกขั้นตอน โดยผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรม โครงการ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงขั้นตอนการดำเนินงาน แจ้งให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบโดยทั่วกัน ดำเนินกิจกรรมตามปฏิทินการดำเนินงาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนร่วมในการประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานในรอบปีถัดไป และสรุปรายงานผลการดำเนินงานเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม โครงการ ด้านการติดตามประเมินผล ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ในการประเมินผลและติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจในการประเมินผล และติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน โดยมอบหมายงานตามความรู้ความสามารถ ร่วมกันวางแผนกำหนดภารกิจ และปฏิทินการประเมินผล และติดตามตรวจสอบ และมีการประสานงานอย่างเป็นระบบ กำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการอย่างชัดเจน และดำเนินงานประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนและกำหนดกรอบแนวทางการประเมินคุณภาพภายในที่ชัดเจน โรงเรียนมีเครื่องมือประเมินคุณภาพภายในที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาของการศึกษา และทุกประเด็นพิจารณา ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา ตามหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานตามสภาพจริงของสถานศึกษา โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายและเหมาะสม นอกจากนั้นมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินในระดับเดียวกัน เพื่อตรวจทานผลประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กำหนดไว้ และวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกันในการตัดสิน เพื่อให้ระดับคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด หัวใจสำคัญในการพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา คือ การพัฒนาคุณภาพระดับห้องเรียน หรือการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน โดยมีเครื่องมือที่สำคัญคือ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step โดยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี นวัตกรรมดังกล่าว เป็นแรงขับเคลื่อนให้ครูผู้สอนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยวิธีการลงมือปฏิบัติ แบบร่วมแรงร่วมใจ คนเก่งอาสา คนช้าร้องขอ เรียนรู้แบบกลุ่มการเรียนรู้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยกันเรียน ช่วยกันทำงาน นอกจากนี้ยังเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีแผนงานโครงการรับรอง สนับสนุนการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนนวัตกรรมไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จ
สำสำหรับการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ
องค์ประกอบที่สนับสนุนการดำเนินงานประกันคุณภาพของสถานศึกษาคือ
รวมพลังห้าขั้นตอน โฟร์ ไฟว์ Step นะครับ
ผู้บริหารสถานศึกษา
ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study
ครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้เรียน
ด้วยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
พ่อแม่ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน
พีแอลซีนะครับมาขยายผล
มีบทบาทโดยเข้ามามีส่วนร่วมคิด
ให้กับคุณครูในโรงเรียนนะครับซึ่ง ซึ่งตอนแรกนะครับเราก็ได้มีการชี้แจงอย่างที่นำเรียนกับอาจารย์ตั้งแต่เบื้องต้นนะว่า
ร่วมทำ ร่วมให้และใช้ข้อมูลเพื่อการกำหนดเป้าหมาย จัดทำแผนพัฒนาตรวจสอบประเมินผล
เราได้ชี้แจงทำความเข้าใจอธิบายถึงตัว
ไปพัฒนาปรับปรุงสถานศึกษา
นวัตกรรม หรือวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก
รวมถึงการสนับสนุนด้านทรัพยากรที่จำเป็น
นะครับ Active
ผลการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนนาดีวิทยา เพื่อประกันคุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหาร และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีความพึงพอใจ และเกิดความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของสถานศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตามหลักสูตร บริบท และสังคม และมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ปัจจัยที่เกื้อหนุนความสำเร็จก็คือ นโยบายจากต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้พัฒนาการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบ ที พี เอส Model มีการประเมินคุณภาพและคุณลักษณะ สาม ด้าน ได้แก่ ด้านสถานศึกษา ด้านทีมบุคคล และด้านนักเรียน ที พี เอส Model ช่วยเสริมสร้างให้ครูเป็น Smart Teacher ตามคุณลักษณะครูดี และส่งผลให้นักเรียนเป็น Smart Student ตามคุณลักษณะเด็กสเรน ซึ่งนโยบายดังกล่าวสอดคล้องครอบคลุมกับการดำเนินการด้านการพัฒนามาตรฐาน ด้านคุณภาพของผู้เรียน กระบวนการบริหารจัดการ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กับบริบทของโรงเรียน และเมื่อนำไปสู่การปฏิบัติก็พบว่าสอดคล้องกันกับแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน